มาดูหัวข้อถัดมาลองมาดูทำความเข้าใจความเป็นสากลไปแล้วมาดู business เนาะ international business เรื่องของธุรกิจที่เป็นธุรกิจระหว่างประเทศบ้างเนาะธุรกิจระหว่างประเทศ อาจารย์ให้คำนิยามไว้นิดนึงเนาะอย่างที่บอกความหมายง่ายๆก็คือเรื่องเกิดขึ้นมาจากการค้าการขายระหว่างประเทศตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่อาจารย์บอกไป เนาะประเทศไหนมีความจุดเด่นเรื่องทรัพยากรการผลิต เอเชียมีป่าไม้เยอะส่งไม้ต่างๆ ตัดแปรรูปเป็นท่อนๆ ส่งไปให้ที่ยุโรปผลิตเฟอร์นิเจอร์ ส่งแร่ธาตุน้ำมันตะวันออกกลาง ส่งไปอเมริกาไปผลิตเนาะซื้อขายกันแบบเนี้ย อย่างที่บอกประเทศใดมีทรัพยากรต่างๆ ทรัพยากรการผลิตชนิดใดชนิดหนึ่งมีมากๆ ก็จะได้เปรียบในการผลิตสินค้าและบริการนั้นๆ เพื่อจะขายส่งไปยังต่างประเทศ ผลิตของฉันมีป่าไม้ฉันก็ส่งไม้แปรรูปไปขายต่างประเทศได้ ฉันมีน้ำมันฉันก็ถลุงเสร็จขุดเจาะเสร็จก็ กลั่นเป็นน้ำมันเบนซินดีเซลส่งขายเนาะตะวันออกกลางก็จะเห็นทำธุรกิจน้ำมันกันต่างประเทศ ถ้าผลิตเยอะๆ จุดแข็งดีๆ มากๆเลยก็คือ economic of scale เรื่องของประหยัดต่อขนาดทำการผลิตครั้งเดียว ทำธุรกิจขายให้ลูกค้าจำนวนมากๆ หลากหลาย เกิดการผลิตที่ประหยัด เปิดเครื่องจักรครั้งเดียว ผลิตสินค้าได้ล็อตใหญ่ อันนี้เกิดการประหยัดแน่นอนเนาะเกิดการประหยัดแน่นอนอ่ะทีนี้หนูดอกจันตรงนี้เลยเนาะหมื่นดอก ดอกจันหมื่นดอก เหตุผลของธุรกิจระหว่างประเทศมีความสำคัญต่อใครบ้างมี 3 ส่วน ส่วนที่ 1 เลยก็คือ basic ที่สุดเลยก็คือ ผู้บริโภคสินค้าหรือผู้บริโภคคนสุดท้าย ธุรกิจระหว่างประเทศมีความสำคัญในมุมมองของผู้บริโภค ผู้บริโภคมี สินค้าให้เลือกมากขึ้นอันนี้ basic สินค้าให้เลือกเพิ่มมากขึ้น จะเห็นได้ว่าสมมติญี่ปุ่นส่งขนมญี่ปุ่นเข้ามา คนไทย เข้ามาในไทย ผู้บริโภคอย่างพวกเราก็ได้เลือกซื้อสินค้าจากต่างประเทศเข้ามามากขึ้น มีทั้งประเภทและปริมาณ ยิ่งหลั่งไหลเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้น ราคาผลิตภัณฑ์ที่เป็นขนมทางประเทศก็จะถูกลงเนาะเพราะว่าลูกค้า ผู้ผลิตส่งสินค้าเข้ามาขายเยอะ
มันก็เปลี่ยนรูปก็เนี่ย
ต่อมาเมื่อมีสินค้าต่างประเทศเข้ามา
รูปกู
ผู้บริโภคได้สินค้าที่มีคุณภาพดีขึ้น
เนี่ยรูป
เนื่องจาก standard มาจากต่างประเทศของต่างประเทศ สินค้าจากต่างประเทศเราก็เห็นแล้วว่ามีกระบวนการการผลิตมีลักษณะการรับรองที่ดีขึ้นมากกว่าสินค้าในประเทศอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็คือผู้บริโภคในมุมมองผู้บริโภคจะมองว่าธุรกิจระหว่างประเทศมีความสำคัญอย่างไร
ชอบ ขอ
ต่อมาเป็นมุมมองของผู้ประกอบการบ้างเนาะผู้ประกอบการก็คือผู้ผลิตนั่นแหละ ผู้ผลิตได้อะไรได้วัตถุดิบ
แต่เมื่อไหร่ที่แกก็แบบเข้ามา
ต้นทุนต่ำมีคุณภาพดี วัตถุดิบหลั่งไหลจากต่างประเทศเข้ามา ไม่มีอะไรในไทยก็สั่งซื้อจากต่างประเทศ คนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ทำธุรกิจกับประเทศไทยด้วย แน่นอนเป็น basic วัตถุดิบดีขึ้น มีผลิตสินค้าและบริการได้หลากหลายขึ้น ประหยัดต่อขนาดอธิบายไปแล้วเนาะได้ผลิตล็อตใหญ่ๆ เกิดเครือข่ายในการดำเนินธุรกิจเป็น partner กันเนาะ
แฟน แต่กูรู้ว่าแฟนกูอะกูกับ
ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต ถ้ามองในมุมมองถ้าเป็นยานยนต์เอาง่ายๆยานยนต์เราจะเห็นกันบ่อย
แฟนเก่า
อาจารย์ยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งก็คือแต่ก่อนคนไทยอาจจะ
แฟนเก่ามันเนี่ย มันคนดี
ชิ้นส่วนอุปกรณ์
มันก็แบบ
พวกยานยนต์อุตสาหกรรมเกี่ยวกับ
แล้วก็กู บ้าน ชอบมัน
การ
ก็แบบทักมาคุยทักมาคุยอะไรกูก็
ซ่อมบำรุงเกี่ยวกับเครื่องยนต์อาจจะ
คุยทุกวันนะ
ยังไม่ค่อยเก่งมากนะ
กูแต่กับกูอะอาทิตย์หนึ่งคุยครั้ง
แต่พอมีธุรกิจระหว่างประเทศ เช่น Honda
มันบอกว่า
Toyota เริ่มเข้ามา
ไม่รู้ไม่รู้จะคุยอะไร
ฐานการผลิตในไทยกระบวนการการถ่ายทอดเทคโนโลยีจะเกิดขึ้น
แล้วไปคุยกับ
คนไทยปัจจุบันเป็นไงเอ่ย เริ่มผลิตรถยนต์ได้บ้าง เคยมียี่ห้อรถยนต์ไทยรุ่งเนาะ มีหนึ่งยี่ห้อเนาะ เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆเนาะ มีเทคโนโลยีการผลิต คนไทยเริ่มมีฝีมือมากขึ้น เนื่องจากต่างประเทศเอา
วิ่งหา
วิวัฒนาการทางด้านเทคโนโลยี เอาเรื่องของนวัตกรรม เอาเรื่องของวิศวกรรมเข้ามา จนคนไทยมีความชำนาญ พวก
แม่งตัวไอ้เนี่ยแม่งเถื่อน
เจ้าของธุรกิจเนาะ
กำแพงแม่งถล่ม
พวกเจ้าสัวต่างๆ เริ่มมีความชำนาญในการผลิตเนาะเริ่มผลิตได้ด้วยตนเอง
โอ้โหช้อนอีกแล้ว
มีทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทัดเทียมกับต่างประเทศเข้ามาเนาะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผู้ประกอบการ ในไทย หรือผู้ประกอบการในประเทศนั้นๆ ได้รับประโยชน์จากธุรกิจระหว่างประเทศ ต่อมาอันนี้ภาพใหญ่เลยไม่ต้องลง detail
ตึกเรียบร้อย
เนาะ ของมาจากต่างประเทศธุรกิจหลั่งไหลเข้ามารัฐบาลดีเลยเนาะเศรษฐกิจดีรัฐบาล
ไล่ใครก็ไล่ไล่ไปเถอะ
welcome ต้อนรับ เงินหลั่งไหลเข้ามามีการจ้างงาน ผู้คนในประเทศนั้นๆ ได้ทำงานมากขึ้น เช่นโตโยต้ามาเปิดโรงงานผลิตรถยนต์ในไทยโอ้โหคนไทยมีกำลังในการทำงานมีการจ้างแรงงานเนาะตรงนี้เราจะเห็นภาพได้เนาะส่งผลต่อเศรษฐกิจเศรษฐกิจดีขึ้น ยิ่งมีต่างประเทศเข้ามาเยอะๆยิ่งดีขึ้นอ่ะเป็น3ส่วนเนาะผู้บริโภค
เรื่องนี้ นะ
ผู้ประกอบการ แล้วก็เศรษฐกิจระดับประเทศทำให้ทุกอย่างเป็นข้อดีทั้งหมด
ถ้าเกิด ไม่รู้มันวิ่งตาม
ที่มีผลต่อธุรกิจระหว่างประเทศเข้ามากระทบเนาะธุรกิจระหว่างประเทศกระทบใครผู้บริโภคผู้ประกอบการเศรษฐกิจเนาะก็รายละเอียดอยู่ในสไลด์
ตัวไฟเนี่ย สองต่อวิ่ง ประมาณแล้วประมาณ นั่งลงอ่ะนั่งแล้วก็
อ่ะ ทีนี้ใส่คำว่า management เข้าไปนิดนึงใส่คำว่า management เข้าไปเมื่อกี้ธุรกิจระหว่างประเทศเราใส่คำว่า management เข้าไปเป็นการบริหารจัดการโดยภาพรวมมันจะมี2คำดอกจันตรงนี้ไว้ หนึ่งเลยก็คือ management international management การจัดการระหว่างประเทศ ใส่คำว่าการจัดการเข้าไป เราจะต้องนำแนวคิดการบริหารจัดการเข้ามา ในวิชานี้เนาะอาจารย์ก็เป็น Logistics Management เนาะวิชาของเรา Logistics Management ทีนี้มันต้องคาบเกี่ยวกับการจัดการระหว่างประเทศ เรามีหลักพิจารณาที่อาจารย์เกริ่นไปแล้ว หมายถึงดอกจันไว้เนาะกระบวนการในนำแนวคิดด้านการจัดการเรื่องของ Management เรื่องของเทคโนโลยี ต่างๆ มาใช้เนาะมาใช้ในหลากหลายประเทศและปรับขีดเส้นคำว่าปรับวิธีการจัดการนิดนึงปรับวิธีการจัดการให้เหมาะสมกับอะไร นี่คือหลักหัวใจสำคัญของการจัดการระหว่างประเทศก็คือเราจะเข้าไปดำเนินธุรกิจต่างๆ เราดู management ดู IT หิ้วไปด้วย บริษัทเรามี IT แบบไหนอย่างไรในการทำธุรกิจ และปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อม มันมาอีกแล้วสภาพแวดล้อมอันเดิมเลยทำไมอาจารย์พูดบ่อย ก็มันเป็นหลักพื้นฐาน basic ที่ผู้ประกอบการต่างประเทศมองประเทศนั้นๆ หรือตัวของคนไทยถ้าจะไปที่จีนที่อาจารย์บอก ก็ต้องมอง การเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมจีนซิว่าเป็นอย่างไร การบริหารจัดการระหว่างประเทศเสร็จแล้วมันจะเกิดคำหนึ่งที่สำคัญด้านล่าง บริษัทสากลหรือ global company บริษัทที่มีแนวทางที่เป็นสากลการบริหารจัดการในภาพรวม อย่างที่อาจารย์บอกบริษัทสากลก็คือบริหารจัดการทั้งโลกเลยในภาพรวม บริษัทสากลในที่นี้ที่ยกตัวอย่างง่ายๆโคคาโคล่าแอปเปิลเนาะ Mercedes-Benz ที่อาจารย์บอกไปยกตัวอย่างตั้งแต่ต้นคาบอะ สินค้าแบรนด์ต่างๆ ที่เป็นแบรนด์ต่างประเทศและทำกำไรขายได้ทั้งหมดทั่ว มีสินค้าอย่างเดียวหรือชนิดแบบเนี้ย อาจารย์มีน้ำดื่มขวดเนี้ยอาจารย์วางขายทั่วโลกได้เลย นี่ถือว่าเป็นบริษัทสากล ไม่ให้ความสำคัญแค่สำนักงานใหญ่เพียงที่เดียว ต้องมองทั้งหมดเป็นภาพรวม โดยมองในภาพรวมแล้วเรามาดูรายละเอียดนิดหนึ่งการจัดการระหว่างประเทศมุมมองของการตลาดเหมือนเดิม การนำเสนอสินค้าออกสู่ตลาดโลกวิธีการต่างๆทำได้อย่างไรบ้างทำเสร็จแล้วจะต้องรักษามาตรฐานสินค้าและบริการให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน ไปที่ไหนก็ต้องเห็นสินค้าของเราเป็นแบบนี้ อาจจะใช้เรื่องของ standard ในประเทศนั้นๆ หรือ standard ของบริษัท เป็นตัวควบคุมในการรักษามาตรฐาน การผลิตคุณภาพของวัตถุดิบ การให้บริการ เช่น DHL ให้บริการแบบนี้ ไปทุกๆประเทศก็ต้องให้บริการแบบนี้ การตรงต่อเวลาส่งสินค้าถึงที่หมายไม่ชำรุด คุณก็ต้องรักษาแบบนี้ไปเรื่อยๆ สร้างเอกลักษณ์ให้กับสินค้าและบริการในมุมมองนักการตลาดให้เราจำ ให้ลูกค้าจำภาพได้ ให้เล็งเห็นได้ เห็นสีเฉพาะเฉยๆเลย เรื่องรสนิยม เรื่องสี สีแดง ถ้าเป็นน้ำกระป๋องรู้เลยว่าเป็นโคคาโคล่า อย่างที่บอกไปตัว M รู้เลยเป็น McDonald's เนาะสร้างเอกลักษณ์ให้กับสินค้าหรือบริการให้ได้ ต่อมาเรื่องของบุคลากรถ้าจะขยายกิจการเข้าไปต่างประเทศหนึ่งเลย ต้องใช้แรงงานคนในประเทศนั้นต้องศึกษาชีวิต ความเป็นอยู่ของพนักงานทุกคน เอาง่ายๆ ตัวเนี้ย ถ้าเป็นหลักการวิเคราะห์เดี๋ยวเชิงลึกขึ้นในบทต่อไป ก็จะเป็นโซเชียลตัว S โซเชียลเขียนได้เนาะโซเชียลวงเล็บไว้ก็ได้ หลักพิจารณาเรื่องของโซเชียลโซเชียลตัวนี้ไม่ใช่โซเชียลมีเดียเนาะแต่เป็นโซเชียลที่แปลว่าสังคมเนาะดูสภาพสังคม วัฒนธรรมความเป็นอยู่อาหารการกินจำนวนประชากรแบบเนี้ย ดูซิว่าเราจะมีแหล่งการจ้างงานที่เป็นพนักงานที่เป็นคนเนี่ยมากน้อยเพียงใด ต่อมาถ้าในกรณีที่ต้องมีการจ้างงานเยอะๆ ใช้แรงงานคนเยอะๆ หัวข้อที่ 2 ตรงเนี้ยนิยมใช้หัวหน้างานหรือผู้จัดการที่เป็นคนเชื้อชาติเดียวกันกับพนักงาน ใช้คนที่เป็นเชื้อชาติเดียวกันกับพนักงานตรงนี้ง่ายๆเลย เพื่อสื่อสารให้เข้าใจ เพื่อเข้าอกเข้าใจกันและมีการพูดคุยกันได้อย่างราบรื่นสมมติถ้าลองมองดูในตัวของเราเราจะไปสมัครงานบริษัทสมมติไปสมัครงานโตโยต้าในอนาคตเผื่อได้สมัครกับโตโยต้า เข้าไปวันแรกเจอผู้จัดการมาสัมภาษณ์เราเป็นคนญี่ปุ่น โอ้โห ใจแป้วเลยเนาะใจหายเลย พูดอังกฤษหนูก็ยังไม่ไหวเลยค่ะ แล้วจะไปภาษาญี่ปุ่นอีก และถ้าทำงานไปในอนาคตเรื่องของ communicate หรือการสื่อสารมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้เนาะถ้าเลือกได้ก็หลักการง่าย ๆ ก็คือจ้างหัวหน้างานหรือผู้จัดการเป็นคนที่เป็นเชื้อชาติเดียวกันในประเทศนั้น เช่น โตโยต้าอาจจะจ้างผู้จัดการฝ่ายที่เป็นคนไทย ดูแลลูกน้องที่เป็นคนไทยในโรงงานแบบนี้ หรือถ้าปรับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้จ้างไม่ได้ ต้องใช้ผู้บริหารมาจากองค์กรสำนักงานใหญ่ ถ้าโตโยต้าบอกฉันเปลี่ยนไม่ได้ยังไงฉันก็ต้องให้คนญี่ปุ่นมาดูแล ฐานการผลิตที่ไทย ผู้บริหารคนนั้นต้องปรับตัวให้เข้ากันกับวัฒนธรรม สภาพแวดล้อมด้านสังคมต้องศึกษาเชิงลึก เรื่องของเวลาคนไทยอาจจะไม่ตรงไม่ strict เท่ากับคนญี่ปุ่น ก็ผู้บริหารก็อาจจะต้องหลวมๆนิดนึงเนาะเรื่องของการพูดจาวัฒนธรรมการกินอะไรแบบเนี้ยเนาะก็ต้องศึกษาให้ดูให้ดีให้ดีก่อนเนาะว่า ถ้าดีที่สุดคือผู้จัดการคุณรับนโยบายมาจากส่วนกลาง แล้วคุณก็มาพูดเป็นภาษาเดียวกันกับลูกน้องเนี่ยง่ายๆ ถ้าเลือกไม่ได้ ผู้บริหารคนนั้นน่ะในกอไก่ที่โดนมาจากญี่ปุ่นน่ะ ต้องมาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยให้ได้ เพื่อจะทำให้การทำงานราบรื่นอันนี้เป็นนโยบายบุคคลเนาะนโยบายบุคคล ต่อมาเรื่องของการเงินเรื่องของการเงินวิธีปฏิบัติทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงิน มันจะมีเรื่องของการบริหารจัดการที่เป็นต่างประเทศ แน่นอนพูดถึงเรื่องเงินการซื้อขายสินค้ากัน มันจะต้องมีอัตราแลกเปลี่ยนตัวหนึ่งอัตราที่เป็นอัตราแลกเปลี่ยนหลัก เช่น ซื้อขายกันสกุลเงิน US ดอลลาร์ถ้าเราเป็นคนไทยเงินสกุลบาทไทยเนี่ยโอ้โหต้องแปลงค่าเงินก่อนแปลงดีแปลงไม่ดีต้องมีนโยบายเป็นอย่างไรซื้อขายกับจีนสกุลเงินหยวนเนาะต้องดูซิว่าอัตราแลกเปลี่ยน วันต่อวันว่าเปลี่ยนอย่างไร ผู้บริหารหรือบุคลากรหรือเจ้าของธุรกิจต้องมีความรู้เรื่องของการบริหารการเงินระหว่างประเทศเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เนื่องจากตัวเนี้ยมันจะทำให้เราขาดทุนได้ เงิน อ่อนตัวเงินแข็งตัวอันนี้เศรษฐศาสตร์น่าจะเรียนกันทุกคนแล้วเนาะเศรษฐศาสตร์มหภาคตัวข้างนอกตัวกว้างๆเนาะระดับประเทศ GDP นู่นนี่นั่น ธุรกิจระหว่างประเทศก็เหมือนกันเราเอาเงินไปลงทุนล้านหนึ่งผลกำไรที่กลับมาเราต้องเวทเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนโอ้โหบางทีขาดทุนเลยเจ๊งบางทีก็ได้ผลกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่มันเปลี่ยนไปอยู่ดีก็ได้เงินเพิ่มเฉยเลยเนาะเพราะว่ายังไม่ทันทำอะไรเลยขายก็ขายได้เหมือนเดิมแต่อยู่ดีเงินมันแลกเปลี่ยนได้มากขึ้นตรงนี้ก็เป็นผลพลอยได้เนาะต้องเล็งดีๆยิ่งการระดมทุนในต่างประเทศบริษัทใหญ่ๆเขาจะเอาเข้าตลาดหุ้นเนาะอันนี้ต้องมีความเสี่ยงก็ลองดูเนาะเป็นการบริหารภาพรวม มาดูความแตกต่างจากการดำเนินธุรกิจในประเทศและระหว่างประเทศตรงนี้ให้หนูจดนิดนึงเพิ่มเติมเข้าไปเนาะทีละหัวข้อ ทีละหัวข้อหนึ่งเลยสภาพแวดล้อมระดับประเทศพิจารณาตัวประเทศนั้นๆก่อนเนาะเอาเฉพาะ ประเทศเดียวเช่นจะไปญี่ปุ่นก็มองญี่ปุ่นก่อนว่าญี่ปุ่นเป็นอะไรโดยใช้หลักการพิจารณาสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศหรือ PEST P E S T ตัว E และตัว L PESTEL เขียนไป พิจารณาปัจจัยสภาพแวดล้อมเนาะระหว่างประเทศโดยใช้หลักการ P E S T E L หรือ PESTEL เมื่อได้ทั้งหมดแล้วก็จะสามารถปรับเข้าไปดำเนินธุรกิจได้ ได้ไหมเอ่ยพิจารณาปัจจัยสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศ คือ P E S T E L PESTEL เนาะ P political E economic เนี่ยเนาะเดี๋ยวไล่ไปเนาะอันนี้คือหลักแรกเลยมองประเทศนั้นมองให้ขาดด้วยหลักการ PESTEL analysis 2 ก็คือสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศดูเรื่องของเขียนไปการค้าระหว่างประเทศการรวมกลุ่มประเทศนะการรวมกลุ่มประเทศในที่นี้ก็คือเช่นรวมกันเป็น EU มีเรื่องของ FTA ไหมเนาะอันที่3กฎหมายโลกเนาะกฎหมายสากลนั่นเองเนาะกฎหมายโลกกฎหมายสากลถ้าเป็นด้านโลจิสติกส์อันนี้พูดเสริมขึ้นมาโอ้โหกฎหมายการค้าทางทะเลเนาะ พวก น่านน้ำสากลเข้าไปประเทศนี้ทำอย่างไรอันนี้คือกฎหมายที่ปฏิบัติกันเป็นประเพณีปกติเนาะของโลกอันที่4เรื่องของภาษี ทั้งหมดเลยภาษีศุลกากรภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีอะไรก็ได้ที่อยู่ในประเทศนั้นเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเนาะเรื่องภาษีอากรต่างๆอันที่5ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเนาะอัตราแลกเปลี่ยนสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศมีพิจารณา5อันต่อมาเรื่องของกระแสโลกาภิวัตน์เนาะตรงนี้ก็อันนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ฟังโดยภาพรวมก็คือทิศทางเทรนด์ต่างๆเศรษฐกิจการเมืองทิศทางการก่อการร้ายอะไรแบบนี้มันเทรนด์โลกมันหมุนไปตรงไหนเนาะเขาตีกันมีสงครามหรือเปล่ากระทบกับธุรกิจเราไหม เรื่องของเช่นเรื่องของการเงินแต่ก่อนปี 40 ไม่รู้เกิดยัง 40 เรื่องวิกฤตเศรษฐกิจแบบเนี้ยต้มยำกุ้งอ่ะมองเป็นโลกาภิวัตน์กระแสที่มันอยู่ทั้งโลกของเราเอเชียมีต้มยำกุ้งกระทบกับเราอย่างไรตะวันออกกลางสู้รบกันอยู่เนาะ มองไปทางประเทศที่เจริญเขามีเทรนด์ไอทีแบบไหนเนี่ยเทรนด์ต่างๆ กระแสโลกาภิวัตน์มันจะกระทบกับธุรกิจระหว่างประเทศมากกว่าธุรกิจในประเทศตรงนี้ก็เป็น3ข้อ